ขึ้นมาทั้งที ก็ต้องไหว้พระ ขอพร และขออีกหลายอย่างที่ผมอยากจะขอแล้วครับ ซึ่งผมเพิ่งรู้ตอนนี้แหละครับว่า
มาหาพระพุทธเจ้าอย่าขอแต่บอกว่าพระองค์จะเป็นต้นแบบในการดำเนินชีวิตของเรา
อยากจะได้เงินเยอะๆวันนี้ขอให้เงินไหลมาเทมาไม่ใช่
ไม่มีทางพระพุทธเจ้าไม่มีหน้าที่หาเงินให้ใครลูกท่านมีหน้าที่เป็นแรงบันดาลใจให้เรา พระธรรมทำหน้าที่เป็นแผนที่ให้เราพระสงฆ์ทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงให้เรา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ถ้านับถือให้ถูกต้องต้องเป็นแบบนี้นะ
ขอให้พ่อแม่ พ้นจากทุกโศกโรคภัยต่างๆหรือว่าพ่อแม่ครอบครัวมีความสุขอันนี้ก็ไม่ใช่
ถ้าคุณขอได้โลกนี้จะมีคนผิดหวังไหม พุทธศาสนานี่ไม่ใช่ศาสนาแห่งการขอนะ เป็นศาสนาแห่งการลงมือทำคุณอยากให้อะไรมันดีๆคุณทำเหตุที่ดีและผลที่ดีจะตามมาคุณมาขอท่านแต่คุณไม่ได้ทำอะไรให้พ่อให้แม่เลยท่านจะดีไหม
วันนี้ก็จะบอกว่าผมจะเริ่มจากการเป็นคนดี
ถูกต้อง
ผมจะมีสติในการใช้ชีวิต
ถูกต้อง
แล้วผมจะดูแลสุขภาพตัวให้แข็งแรงเพื่อที่จะได้มีสติในการช่วยเหลือชาวโลก
ถูกต้องเรามาหาพระองค์ท่านเพียงเพื่อขอให้พระองค์ท่านนั้นเป็นสักขีพยานให้เรา การลงมือทำเป็นเรื่องของเราทั้งหมดเคยได้ยินไหมอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งของตน ใช่ไหม
แสดงว่าแต่เกิดมาที่ผมเข้าใจผิดมาโดยตลอดว่าเวลาเจอพระนี่คือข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 ออย่างเดียว
ไม่ใช่แล้วพุทธศาสนาไม่ใช่ศาสนาแห่งการขอเราเป็นศาสนาแห่งการลงมือทำไม่ใช่ให้มาหาแล้วก็ขอขอขอ
แล้ววันนี้ควรจะตั้งจิตแล้วก็อธิษฐานว่ายังไงครับ
ตั้งสัตยาธิษฐานว่าวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้ามาอยู่เบื้องพระพักตร์ของพระองค์แล้วเนี่ย พระองค์เป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จด้วยความเพียรพยายามของพระองค์เองฉันใด ข้าพเจ้าก็จะขอเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จด้วยความเพียรพยายามของข้าพระพุทธเจ้าฉันนั้นเหมือนกัน นี่เป็นการขอที่ถูกต้องนะ ขอให้ตัวเองได้ทำอย่างที่พระองค์ทำสำเร็จมาแล้ว ไม่ใช่ขอให้พระองค์มาทำให้เรา
อยู่บนโลกนี้มา32 ปี เพิ่งรู้วันนี้แหละครับว่าการที่คนเราจะทำอะไรได้ หรือจะประสบความสำเร็จนั้น คนเดียวที่เราจะต้องพึ่ง คือตัวเราเองนะครับ